พระทรงเป็นปิ่นปักนคเรศ ทรงคุ้มเกศคุ้มเกล้าไทยทั้งผอง พระสถิตฟากฟ้า น้ำตานอง แผ่นดินทองสูญสิ้นพระทรงชัย
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้าหมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวังในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนานตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปรกเกล้าปรกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลอากาศโทณรงค์อินทชาติ ผู้บัญชาการโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช ขอน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ข้าพุทธเจ้าระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตั้งแต่มีพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์ท่านทรงทุ่มเท เสียสละเพื่อชัยชนะของประเทศ คืองานของมูลนิธิชัยพัฒนานั้นคือความสงบเป็นเมืองไทยที่มีความเจริญก้าวหน้า จนเป็นชัยชนะของการพัฒนาตามที่ได้ตั้งชื่อมูลนิธิชัยพัฒนา ชัยชนะของการพัฒนานี้มีจุดประสงค์คือ ความสงบ ความเจริญ ความอยู่ดีกินดี อีกทั้งพระองค์ท่านทรงพระราชทานให้ข้าราชการทุกฝ่ายมีหน้าที่เหมือนกัน ที่จะต้องตั้งใจขวนขวายปฏิบัติงานด้วยความฉลาดรอบคอบให้สำเร็จรุล่วงตามเป้าหมายโดยไม่ชักช้า และที่จะต้องร่วมกับประชาชนชาวไทยทั้งมวลในการที่จะอุ้มชูรักษาความดีในชาติ ให้ยั่งยืนมั่นคงอยู่คู่กับผืนแผ่นดินไทย ยิ่งเป็นผู้ใหญ่มีตำแหน่งที่สำคัญ ยิ่งต้องปฏิบัติให้ดี ให้หนักแน่นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ผลงานที่สำเร็จจากความร่วมมือนั้น และความบริสุทธิ์ใจ จักได้แผ่ไพศาลไปตลอดทั่วทุกหนแห่ง ยังความสุขความเจริญที่แท้จริง ให้บังเกิดขึ้นตามที่ปรารภปรารถนา พระองค์ท่านจะสถิตในดวงใจของข้าพุทธเจ้าตลอดไป พระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ
วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ถือเป็นวันครบรอบ สี่ ปี ที่พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จสู่สวรรคาลัย แต่กว่า สี่พัน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และทุกๆพระบรมราโชวาทที่เคยพระราชทานแก่ประสบนิกรชาวไทย ยังคงเป็นดั่งแสงและหลักในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคน กระผมนักเรียนในเรืออากาศ จักรพัฒน์เอกวัลลภ หัวหน้านักเรียนในเรืออากาศ ในนามของนักเรียนในเรืออากาศ ที่ครั้งหนึ่งได้เคยร่วมถวายงานครั้งสุดท้าย ในริ้วขบวนพระราชอิสริยยศ ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พวกกระผมมีความรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอปฏิญาณตนว่าจะยึดมั่นในพระราชปณิธาน เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติตลอดไป
ใต้ร่มพระบริบาล
ครับ
สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
พลอากาศตรีบุญเลิศอันดารา ผู้อำนวยการสำนักบัณฑิตศึกษา โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช บ่อยครั้งที่พวกเราได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงแก้ปัญหาด้วยการใช้คน เทคโนโลยี และธรรมชาติ เพื่อการแก้ปัญหาธรรมชาติน่านฟ้าโมเดล สองพันยี่สิบ จึงเป็นตัวอย่างของการน้อมนำแนวทางตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อแก้ปัญหาป่าเสื่อมโทรม และยังช่วยให้ชุมชนพัฒนาศักยภาพ และอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน
ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่อาจแผ่วพาน
ข้าพเจ้านาวาอากาศตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรุฒ ธรรมวิชัย อาจารย์กองการศึกษาโรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช การวิจัยและพัฒนาฝนเทียมในโครงการพระราชดำริฝนหลวงของประเทศไทย จากพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยได้ทรงเห็นปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่การเกษตร ซึ่งพระองค์ท่านทรงมีความห่วงใยต่อประสบนิกรชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากปัญหานี้เป็นอย่างมาก จึงได้ทรงศึกษาและวิจัยสภาพอากาศของประเทศไทยโดยรวมถึงกรรมวิธีในการทำฝนเทียม รัฐบาลโดยกรมฝนหลวงและการบินเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงกองทัพอากาศ จึงน้อมรับกรรมวิธีการทำฝนหลวง มาใช้ปฏิบัติการเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในทั่วทุกภูมิภาค ตลอดจนการวิจัยและพัฒนาต่อยอดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำฝนหลวงจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้สืบสานงานวิจัยทางด้านนี้ได้แก่ โครงการสร้างชุดเครื่องมือต้นแบบสำหรับวิเคราะห์ขนาดอนุภาคของพลุสารดูดกลืนความชื้น โครงการสังเคราะห์แกนควบแน่นขนาดยักษ์สำหรับทำฝนเทียม และโครงการวิจัยสร้างห้องจำลองสำหรับทดสอบประสิทธิภาพของแกนควบแน่นฝนเทียม ซึ่งข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวิจัยนี้จะสามารถนำไปใช้ต่อยอดในโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไป
แดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม